วันนี้เราพาทุกคนมาชมบรรยากาศแสนสบายภายใต้เขียวๆนะครับ ที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราพาทุกคนมาที่นี่เพราะว่าเป็นจุดพักระหว่างทางที่จะไปจุดไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับ นั่นคือที่ดอยแม่โถนะครับ มาที่นี่สามารถแวะถ่ายรูปได้ แวะเข้าห้องน้ำได้นะครับ ที่สวนสนบ่อแก้ว อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะเดินทางไปที่แม่โถแล้วนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นก็อย่าลืม subscribe กันก่อนนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศรอบๆนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ดอยแม่โถกัน ไปไปกัน เออ ไปอย่างนี้เลยครับ ขับรถมาพอประมาณครับ เราเดินทางจากตัวอำเภอฮอดนะครับ มาที่นี่ก็อาศัยทริคเดิมครับ ไม่เชิงว่าเป็นทริคหรอกครับ ก็มาตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสู่บนหัวนะ <laughs> ที่ขาดไม่ได้ก็คือหมวกเนี่ยครับ เราเดินทางจากฮอดเนี่ยมาที่เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากปากทาง ปากทางนะครับ เข้ามาจนถึงหมู่บ้านนะครับ บ้านบ้านแม่โถนะครับตำบลบ่อสลีอำเภอฮอดที่นี่ก็อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ หมุดที่ผมปักแล้วก็ตาม จี พี เอส นะครับ ชื่อว่าจุดบริการขนส่งนักท่องเที่ยวทุ่งหญ้าสะวันนาและดอย สามร้อยหกสิบ องศาแม่โถนะครับ ชื่อยาวมากนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเช่ารถนะครับ เพื่อจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปเปลี่ยนรถกัน แล้วเดี๋ยวนี้เป็นอนุญาตให้ขึ้นคนเดียวกันครับ
ไม่ละ ได้หมดแล้วครับ แต่ว่าถ้าบ่เจ๊โฟวิวบ่ต้องปัก
อ๋อมันขึ้นมาได้ขึ้นมาได้เนาะ
มันเป็นรถเก่งมันยาก ครับผม
เดี๋ยวมันตกร่องล้อมัน
เมื่อกี้นี่ขึ้นขึ้นได้แต่ว่าเอ็นดูรถครับ
อ๋ออ๋อบอกขึ้นนะเอาเอา
เอ็นดูรถครับ
มันต่ำ
รถเนี่ย
อืม
ไป
มันได้มันได้
ต้องจ่ายก่อนหรือว่ายังไงครับ
เดี๋ยวจ่ายให้โชเฟอร์เลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวเที่ยวเสร็จก่อนพี่
อ๋อ เที่ยวเสร็จก่อน
ครับผม
หรือว่าจะแจกก่อนเลยกันแล้วแต่ครับก็จะได้ก็ต้องจ่ายครับ
เออ ไปใครใครเป็นโชเฟอร์ครับ
แล้วรถไม่ไหนล่ะ
โอเค
ครับผมครับขอบคุณครับ
นี่อันนี้โชเฟอร์ของเรา
รถนี้หน้านี่ครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับครับ
เราใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ ขึ้นบนดอยเนี่ย
มันประมาณสักสิบป่ายสองนาทีนี่
ประมาณยี่สิบนาทีเนาะ
มันจะต้องค่อยๆไปเพราะว่าไปของพี่
โอเค แล้วกินข้าวหรือยังครับเนี่ย
ผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงแต่
เอา จะ ซื้ออะไรไปก่อนไหม
ข้างบนมีขายอยู่พี่
อ๋อครับ
ครับมีอาหารต่างๆคือมีติ้งง่ายๆอยู่ทางบนมีมาม่ามีหมูนี่แค่ทับไปอยู่พี่
อ๋อ มีน้ำมีอะไรอยู่เนาะ
ครับมีน้ำส้มมีน้ำโค้กมีหมูนี่ขายอยู่
อ๋อ ตอนนี้เขาจัดคิวรถ
พี่นั่งหน้าหมดเลย
กัน ฮะ
สามคนนี้นั่งหน้าได้เลย
สำนักดอยแม่โถ โอ้ ขึ้นทางนี้เลย เล็งๆไว้ก่อน
มีน้ำตกแม่แอกด้วยนะพี่
อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยตรงเนี้ย
เรียกม่อนม่อนเสียง ม่อนเสียงลม
ม่อนเสียงลม
ครับ
ก็เอาไว้ชมวิวเนาะ
ชมวิว
ชมวิว ก็เย็นๆนะครับตรงนี้
ก็คือมันจะมีลมหน่อยหนึ่ง
อืม วิวที่เห็นก็คือหุบเขา ตอนที่ผมขึ้นรถขับรถขึ้นมา บอกว่าทางมาตรงลานจอดรถกันไม่ยากเลย ทางขึ้นเนี่ยแหละ <laughs> ยากมาก รถสวนกันไม่ได้ด้วยเนี่ย
แน่นอนครับพี่ ได้ถอย
ข้าวที่กินมาตอนเช้าครับ ตอนนี้มันผสมปนเปหมดแล้วครับ <laughs> ไอ้ที่กินมาอย่ากินมาเยอะ <laughs> กินมาเยอะมันอาจจะ กระเฉาะออกมาได้นะตอนเช้า โชคดีนะที่ว่า เออ เรามา แล้วก็ได้นั่งข้างหน้านะครับ มันก็จะมีกระบะ คนก็นั่งข้างหลังอีก แล้วก็มาอยู่ข้างหน้า เนาะ ปกติถ้าถ้ามี
ถ้าเยอะๆก็ต้องนั่งข้างหลังไง
ใช่ คนคนเยอะแบ่งแบ่งกันใช่ไหมแบ่งกันนั่งหลังนั่งหน้า
ใช่
สอง
แต่บางคนก็ไม่ยอมนั่งหน้าจะนั่งหลังอย่างเดียวชมวิวพี่
ได้ผมผมก็อยากชมวิวนะ แต่เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวผมจะไปนั่งหลัง
แต่แต่ผมว่านั่งหน้าสบายกว่านะเพราะว่าทางไม่ดี
ใช่ ถูกถูกทางมันไม่ดีอยู่แล้ว
ถ้านั่งหลังมันจะโดน
<laughs> อ่าเขย่า
โดนเขย่าเรื่อยๆมันก็จะเหนื่อย
อ่าเขย่าเขย่า
นั่งหลังเราต้องยืนนะถ้าเราหน้ามันโคตรเหนื่อยเลย
อ๋อ ตอนนี้ก็สองข้างทางก็มีดอกบัวตองกับ ดอกหญ้านะฮะ ก็มีวิว หุบเหว
นี่ครับดอยที่เราจะไปอยู่ฝั่งนู้นพี่
โอ้ ใช้เวลาไม่นานนะครับ
ตอนนี้
ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบนาที
เดี๋ยวเราจะต้องได้ไปอ้อม ดอยลูกนู้นวนข้างบนลงมานะพี่
โอ้เราเจอวัวแล้วฮะแก๊งฝูงวัวอยู่ข้างล่าง <laughs> ไม่มีควายแล้วครับช่วงนี้
มีมีมีทุกวันเลย
คือ หลายคนมาก็อยากจะถ่ายรูปกับควายนะ
ดาราบนดอยพี่
<laughs> มาถ่ายกับผมก็ได้นะ
นี่แหละ
<laughs> สิบกว่าองศา
ตอนเย็นๆนะ
ครับ
มันก็จะยากสุดก็จุดนี้เลยพี่
สบายสบาย อึ๊บ จะจะ เด้งครับ โอ้ ได้ไหมพี่ คือข้างหน้านั่นคือเหวนะฮะ คือเราจะต้องมาตรงนี้นะครับ ถ้าเราขับมาเองนี่แบบ ไม่ชำนาญนี่อาจจะเกิด อันตรายได้
ที่กันเต็นท์เงียบๆผมจะอยู่ด้านล่างนั่นนะพี่ไอ้ที่ลานที่ดู
อันนี้
ที่เรียกข้างล่างนะ
อ๋อ
คือเรา
อันนี้คือ
อย่างเช่นคือกุ๊กกุ๊กเรามาเป็นกุ๊กคือเรานั่งนั่งกินเหล้าแล้วก็ร้องเพลงดังได้เลยไม่มีใครว่าอะไร
กระต๊อบ <laughs> อันนี้กระต๊อบนี่
ไม่ใช่ของผมนะ
อ๋อเขาคิดรู้ไหมเขาคิดวันเท่าไหร่
ของคนอื่นเขา หกร้อยพี่
หกร้อย
ครับ
แล้วเหมารถข้างล่างมาหรอ
หกร้อยคือสองคนนะ
สองคน
ครับนะ
คนละหกร้อยหรือว่าหลังละหกร้อย
หลังละหกร้อย
หลังละหกร้อย
น่าจะประมาณนี้แหละ
อ๋อ สงสารคนดูจัง <laughs> แต่แต่มันก็เป็นแบบเรียวๆนะฮะ แต่คนดูจะได้รู้สึกเขย่าเหมือนกับเรานะครับตอนนี้
เนี่ยลานกันเต็ม
<laughs> สวัสดีครับทางนี้ทางนี้
เข้ามา ครับ
<laughs> สวัสดีครับ กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
สองขวบแล้วครับ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานหลังผมไม่อยากให้
<laughs> ไม่สนเลย ยิ้มหน่อย
อย่าพูด
และแล้วเราก็มาถึงที่นี่ครับ ลาน ทุ่งหญ้าสะวันนา
ก็เป็นอย่างนี้เราจะมีลานเออยู่ข้างล่างอีกสามลานสี่ลาน
อ๋อครับ ดูก่อนดูก่อนดูวิวแถวนี้ก่อนนะครับ บรรยากาศรอบข้างที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็น ภูเขาหัวโล้นนะฮะ <laughs> ภูเขาหัวโล้นอ่าชื่อว่าสะวันนาจริงไหมก็ เออมันอาจจะไม่ใช่นะครับเป็นต้นหญ้าเตี้ยๆนะครับ แต่วิวมันก็สวยนะมันมันไม่ได้หัวโล้น นิดเดียวไง ตอนนี้ feel ที่รู้สึก อารมณ์ตอนนี้คือร้อน แล้วก็หญ้าแห้งแล้งแต่
เดินทางเดินฝั่งนู้นพี่
มุมมันสวยเดี๋ยวไปดูฝั่งที่หญ้ามันเขียวชอุ่ม ก็จะไปถ่ายรูปตรงนั้นนะครับ ระยะเวลาจากที่ ผมมาจากจุดข้างล่างอ่ะ จุดไอ้ ที่เอารถไปจอดไว้อะครับจนถึงตอนนี้ก็ใช้เวลาเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับจริงๆถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็แป๊บเดียวเนาะใจอยากให้มันมี อ่ามอเตอร์ไซค์เช่าเออ นะครับแต่ว่ามันไม่มี <laughs> เออขาขาขึ้นมาที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่ามีอ่ากระต๊อบนะครับที่ให้เช่าแล้วก็ให้พักนะครับตรงนั้นก็ได้นะครับก็เห็นเขาบอกว่าคืนละหกร้อยต่อหนึ่งหลัง อ่าไม่รวมไม่รวมค่าเหมารถนะแต่ถ้าเป็นรถ มี โฟร์ wheel เอามาเองได้อย่าง เนี่ยครับข้างๆผมนี้รถรถ Ford Ranger ขึ้นได้ มีกางเต็นท์ กางเต็นท์ที่นี่ก็ ไม่รู้ว่าถ้าเอารถขึ้นมาเองกางเต็นท์จะเสียตังค์ไหม แต่คิดว่าอาจจะต้องเสียเพื่อให้กับ เจ้าของที่ที่เขาดูแลเพราะว่ามันจะมีแนวแนวเชือกที่กั้นไว้อยู่ตรงนี้นะครับ สวยเต็นท์ข้างหลังก็ยังสวยเลย
กรุงเทพค่ะ
โอ้มาไกลไหมเนี่ย ไกลมากอะ
ไกลค่ะ พักในเมืองด้วย
มา
แล้วก็เพิ่งขับรถตอนเช้าขึ้นมา
อ๋อ
ที่นี่เลย
มาที่นี่เลย ไม่ได้พักที่นี่
ใช่ ใช่
อืม
ตอนเช้ามืดหนาวไหมคะ
เขาเพิ่งมาเหมือนกัน
อ๋อ
มามาจากดอยอินทนนท์ครับ
อ๋อ แต่
อ๋อ
ใช่
ดอยอินทนนท์น่าจะเย็นเย็น
เย็นเย็นไปกิ่วแม่ปาน
อ๋อ
เพิ่งไปกิ่วแม่ปาน
น่าจะเย็นอยู่
ดอยอินอยู่ฝั่งไหนครับคุณลุง
อ๋อทางนู้น
ดอยลูกเนี้ย
ดอยลูกนี้นี้
ดอยลูกที่ชนชนเมฆเนี่ย
สูงที่สุด
หรออันนี้คือดอย
อินทนนท์ อินทนนท์
อินทนนท์
เลย
แต่
อืม
อินทนนท์เนี่ยมันมีต้นไม้เยอะ เวลาขึ้นไปนี่เรารู้ว่ามันที่นี่แหละจุดสูงสุดแต่มันมองที่อื่นไม่เห็น
ใช่ อ่า
แต่ถ้าดอยสามร้อยหกสิบเนี่ย ข้างบนไม่มีไม้
อ๋อ ก็
แต่เรามองมันมันจะเห็นทั่วไปคล้ายๆที่นี่แหละ
โอเค
แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ นั่งเที่ยว
ไม่มีที่
ยืนแล้วก็สามารถมองได้ทุก
เห็นรอบๆเลย
เอื้อ โอ้ ตอนนี้เรากำลังไต่ขึ้นตามเบสของหินนะครับ โอ้ย คุณลุงบอกว่าเป็นผาเดียวดายนะครับ ดังนั้นเราเวลาเราจะมาถ่ายเราต้องถ่ายคนเดียวนะครับ <laughs> ยังไงกันบ้างเดี๋ยวหาท่าก่อน โอเค เราจะเอาท่านี้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำใช้รวมกัน ไม่มีแบ่งชายหญิงนะ ก็เข้าไป สิบบาท <laughs> อุดหนุนชุมชนนะฮะ อันนี้คือห้องน้ำ ปกตินะ แถวบ้านควายก็เยอะ ไม่เห็นตื่นเต้นเลย มาที่นี่เรามาตื่นเต้นเหมือนกับคนอื่น เร็วๆๆๆเดี๋ยวควายไป <laughs> ไปหาควายดีกว่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไปเล่นน้ำไหนมา ยังไม่ถึงสงกรานต์เลย อยู่ระยะประชิดเลย <laughs> ไปไหนกัน และแล้วน้องควายก็เดินจากพวกเราไป มาแบบนี้ ไม่เหนื่อยให้มันรู้ไป <laughs> จะหาว่าผมแก่แล้วก็ ก็ได้นะครับ ดูเขาข้างหลังสิ เรามาจาก ข้างหลังเลย ตรงจุดที่มันไม่มีต้นไม้อะ ข้างหลังนู่น ไล่ลงมาไล่ลงมาวิ่งตามควายมา แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเนินใหม่นะฮะ เพื่อมาเก็บ รูปต้นไม้ ไม่มีใบไม้ มาทำไมเนี่ย เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย เอาจริงๆนะ วิวอ่ะมันสวย แต่ที่ต้องเจอก็คืออากาศที่มันร้อนมาก ร้อนระอุมาก ก็ครีมกันแดด เสื้อแขนยาวหมวก ถ้าเป็นไปได้พกมาเถอะครับมีของขายด้วยนะครับ มีร้านเล็กๆของชาวบ้านของชุมชนนะครับ หลายอย่างเลย ก็เผื่อใครหิวเนาะ ไม่ต้องห่อกับข้าวขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็มาแวะซื้อกินที่นี่ ไอ้เขาลูกตังใดมาครับนี่
อ่ามาจากไอ้เชียงใหม่ครับลำพูนมาลำพูนพี่มาจากลำพูนในนามชราไรเดอร์
ชลาไรเดอร์
ครับ
ไขว่าชลายังออกจะจะนะเป็นรุ่นนะ
ได้อยู่ ใช่ใช่เขาบอกโอ้ยคนเฒ่าคนเฒ่าแม่มาได้น่ะหันหรือยังเนี่ย
บ่เท่ารู้
คนเฒ่าเอารถลงมาได้ มามี เราจะไม่คุยกันเรื่องนี้
จะบ่นว่าร้อนก็อะไรอยู่ แก่แล้ว ขึ้นดอย เหนื่อย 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 ภาษาเหนือครับ คำว่าเหนื่อย อิดขนาด แถมภาษาจีนให้ เขินเล่ แต่ก็โอเคครับ เราได้ภาพสวยๆ ได้มุมสวยๆ และที่สำคัญก็คือได้วิวได้บรรยากาศมาฝากคนที่เข้าแวะมาดูในช่องนะครับ อืม ขับรถก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งแล้วล่ะ เดินทางมาก็ไกลพอสมควรนะครับ ต่อรถมาอีกเป็นรถของชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ Subscribe แล้วหนึ่งกระดิ่งติ๊งติ๊งนะครับ แล้วคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาทุกคนไปที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ครับ Stay in Style ช่องที่พาไปได้ทุกที่ที่ไปได้และที่รถเข้าถึง <laughs> โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ เจอกัน
ไม่มีบ๊ายบาย
โอ้ โอ้ เหมือนกำลังจะลงเขาเลยฮะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ เช่นกันครับ เดินทางปลอดภัยครับ ไปกับน้องๆครับ ฉันรักเธอได้ไหม ไม่ว่าที่เธอเสียใจ ตอนนี้เป็นขาลงครับ ขากลับ ขอเปลี่ยนบรรยากาศมา นั่งท้ายกระบะครับ เพื่อสัมผัสบรรยากาศ ก็มี เด็กๆ ลูกโชเฟอร์ครับ นั่งไปเป็นเพื่อน ทีแรกคิดว่ามันจะร้อนเหมือนข้างบนนะครับ แต่ว่า มันมีลมไง ลมเย็นไอเย็นปะทะ โอ้ สบายครับ ว้าว กลับมาสู่ ที่จุดจอดรถจุดบริการจอดรถนะครับ บ้านแม่โถ ตำบลบ่อสลี อำเภอฮอดนะครับ เป็นไงบ้าง การรีวิวการเดินทางครั้งนี้นะครับ ถ้ามันไม่สวยจริง เราจะไม่พาคุณมาหรอกครับ <laughs> วันนี้เราก็ประทับใจนะครับ ก็สุดท้ายก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกด ติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยติ๊งๆ แล้วตอนนี้ถึงแล้ว <laughs> ขอตัวก่อนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาดูนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย